คำพูดท่านพ่อลีวัดอโศการาม ถูกดัดแปลงแก้ไขให้เป็นคำพูดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม แชร์ลงกลุ่มและเพจต่างๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ ชาแนล วันนี้พูดถึงคำสอนพ่อท่านลีนะครับ แล้วโดนดัดแปลงให้เป็นคำพูดหลวงพ่อกวย สืบเนื่องจากวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีคนแคปและส่งข้อความมาหานะครับ บอกว่าเป็นคำพูดของพ่อท่านลีนะครับ แล้วมีคนดูคนแชร์ไปเยอะนะครับ เป็นพันคน ทีนี้เขาได้ส่งแคปภาพมาอีกสองภาพนะครับ อ่า แล้วได้อธิบายไว้นะครับว่ามีคนไปลงไว้ในกลุ่มตำนานเกจิ อ่า เราดูข้อความที่คนลงไว้นะครับ ด้านขวามือเราเนี่ยนะครับ เขาพิมพ์ว่า เขาว่าทำบุญทำทานนั้น ทำไปทำไม คนทำบุญก็ต้องตาย ไม่ทำก็ตาย ตายด้วยกันจริงอยู่ดอก แต่มันตายผิดกัน คนทำบาปนั้น ตายไปกับผีกับเปรต ตายตามป่า ตามดง ตามถนนหนทาง แต่คนทำบุญนั้น ตายไปในกองบุญ กองกุศล ตายสบายแล้ว ไปเกิดก็สบายอีก ไม่ต้องไปเกิดในที่ทุกข์ที่ยากเหมือนคนทำบาป แล้วก็ลงข้อความท้ายประโยคนะครับว่าพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีระเมธาจารย์ ในวงเล็บลีธัมมธโร วัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จะสังเกตว่ามีการก๊อปปี้มาทั้งประโยคเลยนะครับ แล้วก็ตัดข้อความด้านล่างทิ้งที่เขียนว่าพ่อท่านลีนะครับ แล้วมาใส่ข้อความท้ายประโยคนะครับ ว่าเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท มีการเว้นวรรค เหมือนกันนะครับ ทุกตำแหน่งเลย ก็คือคัดลอกมาทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ตัดข้อความด้านท้ายทิ้ง สังเกตว่าดาวยังติดอยู่เลยนะครับ เนี่ยก๊อปมา ผมได้โพสต์เตือนในวันรุ่งขึ้นที่มีคนแจ้งมานะครับ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คำสอนนี้เป็นคำสอนที่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่คำสอนหลวงพ่อกวย อย่าเอาคำสอนหลวงพ่อองค์อื่นๆ มาดัดแปลงเพื่อแอบอ้างว่าเป็นคำสอนหลวงพ่อกวย เทิดทูนครูบาอาจารย์ อย่าทำอะไรที่ไม่สมควรเนาะ ผมได้โพสต์ไว้ใน Facebook แต่ก็อยากทำคลิปเพื่ออัพลง YouTube ด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ไปเยอะๆนะครับ เพราะว่ามีคนดูเป็นพันเป็นหมื่นคนแล้วล่ะครับ ที่เกิดความเข้าใจผิด มันก็มีเพจนะครับ เป็นเพจเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์นะครับ แล้วก็มีการขายวัตถุมงคลด้วย ก็ไปก๊อปปี้แล้วก็ไปลงในเพจ โพสต์เนี่ยมีคนแชร์ไปประมาณสักเกือบร้อยแชร์นะครับ คนน่าจะเห็นจากเพจเนี่ยหลายพันคนไม่ก็หลักหมื่นคนนะครับ คนไม่รู้นะครับก็ไปแชร์กันเนี่ยไปแชร์ต่อกันมานะครับ แล้วก็ไปโพสต์ลงในกลุ่มต่างๆอีก กระจายเผยแพร่ไป ผมไปตรวจดูคำสอนนี้นะครับ มีการลง ไว้ในเพจที่เกี่ยวข้องกับพ่อท่านลีนะครับ ลงไว้หลายปีมากแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ปี สองพันสิบสาม อันนี้จากเพจลูกศิษย์ท่านพ่อลี ธัมมธโรวัดอโศการาม มีหลายเพจนะครับ ที่ลงไว้ว่าเป็นคำสอนพ่อท่านลี เพจนี้เพจกวีธรรมคำสอน ลงไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ อีกเพจหนึ่งนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมอุดมทรัพย์ วัดอโศการาม ลงไว้ปี สองพันสิบเก้า คือทุกเพจเนี่ยลงมาก่อนแล้วนะครับ ลงมาก่อนแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าคัดลอกมาจากหนังสือเล่มไหนหรือเทปบันทึกเสียงตอนไหนนะครับ ถ้าเจอเทปบันทึกเสียงหรือหนังสือเดี๋ยวผมเอามาลงเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ฝากแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม